สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็มาตามคำขอเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆท่านก็อยากจะให้มาแชร์เมนู ที่เราใช้เป็นกาแฟสำเร็จรูปนะคะในการที่จะมาทำเป็นเมนูกาแฟสดค่ะแต่ว่าในคลิปนี้ค่ะวันนี้เราจะทำมาเป็นเมนูปั่นกันนะคะสำหรับสูตรแก้วสิบหกออนซ์ค่ะก็เน่ยังใช้เป็นเนสกาแฟอยู่เหมือนเดิมนะคะก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นเมนูเอสเพรสโซ่อเมริกาโน่คาปูลาเต้มอคค่าเลยนะคะห้าสูตรในคลิปเดียวเลยค่ะสำหรับเมนูกาแฟปั่นนะคะท่านที่ใช้กาแฟสำเร็จรูปอยู่นะคะก็ลองดูคลิปนี้ได้เลยนะคะจะได้เผื่อเป็นแนวทางค่ะว่าถ้าเราอยากจะทำเป็นเมนูกาแฟปั่นนะคะให้ออกแนวเหมือนกาแฟสดเนี่ยเราจะต้องใส่ส่วนผสมยังไงบ้างนะคะส่วนผสมที่เรามีเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเริ่มต้นเลยก็แน่นอนมีกาแฟสำเร็จรูปนะคะก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะวันนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นกระปุกเดิมอยู่นะคะเนสกาแฟเรดครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีผงโกโก้นะคะของ Oriental Coffee สำหรับเมนูมอคค่าเย็นนะคะมีนมผสมค่ะนมผสมก็คือเป็นนมข้นหวานข้นจืดนมข้นหวานสองกระป๋องบวกด้วยนมข้นจืดหนึ่งกระป๋องนะคะมาผสมรวมกันเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมาแยกสูตรให้เหมือนกันนะคะแล้วก็มีนมสดรสจืดค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะวันนี้เนี่ยก็ใช้เป็นเมจิเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มีน้ำเชื่อมนะคะน้ำเชื่อมก็อันนี้เนี่ยก็ใช้เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลนี่แหละค่ะธรรมดาเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามีน้ำเปล่าเตรียมไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เมนูแรกเลยนะคะเอสเพรสโซ่เย็นค่ะเอสเพรสโซ่เย็นก็คือกาแฟที่เราต้องการความเข้มหวานมันนะคะจริงๆแล้วอะค่ะหลักในการที่เราจะทำเมนูปั่นนะคะมันมี trick นิดเดียวง่ายๆเลยนะคะก็คือเราเพิ่มความหวานมันลงไปเพราะว่ากาแฟเนี่ยเชื่อว่าที่เราใช้กันอยู่เนี่ยคือมันเข้มพอแล้วสำหรับเมนูปั่นนะคะเพราะนั้นก็คือเราจะเพิ่มนมผสมในทุกเมนูอะค่ะที่เป็นเมนูนมนะคะเพิ่มนมผสมลงไปหนึ่งออนซ์เท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวมาดูค่ะว่าที่เน่บอกว่าเราเพิ่มนมผสมกันหนึ่งออนซ์เนี่ยแล้วเราได้หวานมันอย่างที่เราชอบหรือเปล่าอ่ะมาเริ่มต้นนะคะเอสเพรสโซ่เย็นค่ะเน่จะใส่น้ำนะคะมาที่สี่ สี่ออนซ์นะคะน้ำสี่ออนซ์ผงกาแฟค่ะ กาแฟเราจะใช้เป็นสองช้อนตวงนะคะหรือว่าประมาณสิบเอ็ดกรัมค่ะ กินแล้วก็ประมาณเจ็ดบาทนะคะ คน นมผสมค่ะเดี๋ยวนี้จะใส่มาที่สามออนซ์นะคะพอเป็นสามออนซ์ค่ะนั่นหมายความว่าถ้าเราไม่ได้ผสมกันไว้ค่ะจะเป็นนมข้นหวานสองออนซ์บวกด้วยนมข้นจืดหนึ่งออนซ์นะคะพอเป็นนมผสมสามออนซ์ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยพอเราทำนมผสมไว้ก็จะง่ายๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ แค่นี้เองเสร็จละ อันนี้คือเอสเปรสโซ่ปั่นนะคะ เราก็มาใส่โถได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าร้านเราต้องการความแบบมีความพรีเมียมหน่อยนะคะ ก็คือว่า ลูกค้าดื่มแล้วเรียกว่าสามารถจะดื่มได้คงรสชาติเดิมหมดแก้ว น้ำแข็งกับน้ำไม่แยกชั้นกัน เราก็เติมผงปั่นลงไปนะคะ หนึ่งช้อน แต่ว่าถ้าบางร้านบอกว่าเออไม่จำเป็นอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ จริงๆอันนี้คือแค่ช่วยให้เครื่องดื่มเขาเนียนขึ้นแล้วก็ไม่แยกชั้นกันนะคะ เป็นส่วนผสมจากนม อ่านี่ใส่ผงปั่นไปหนึ่งช้อนแล้วเราก็ ใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะ นี่ก็ใส่น้ำแข็งพูนๆนิดนึงแค่นี้นะคะ พอเป็นเมนูปั่นค่ะสำหรับท่านที่ใช้เครื่องปั่นตัวนี้อยู่นะคะ เรากดเราเปิดมาตรงมิลเชคนะคะ ยี่สิบห้า วินาทีแค่นี้พอค่ะ แล้วก็ปั่นได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เอสเพรสโซ่ปั่น อืม อ่า อืมอันนี้นะคะเราก็ได้มาแล้วค่ะ เป็นเอสเพรสโซ่ปั่นค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะคะว่าเอสเพรสโซ่ปั่นที่เราได้เนี่ยค่ะ เราได้รสชาติเป็นยังไง อืม โอเคเลยนะ เข้มหวานมันดีงาม ค่ะ ก็อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่ปั่นง่ายๆอย่างนี้เลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวนี้มาทำเมนูต่อไปอเมริกาโน่ปั่นกันค่ะไปเป็นอเมริกาโน่ปั่นนะคะ อเมริกาโน่ปั่นก็คือกาแฟดำค่ะ กาแฟดำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำกาแฟกันก่อนนะคะ ก็ใส่น้ำกาแฟสามออน สามออน ใส่กาแฟเท่าเดิมค่ะ คือสองช้อน พอเป็นกาแฟดำให้เราใช้แก้วที่สะอาดนะคะ ก็คือเป็นแก้วที่ว่าไม่ได้มีนมผสมเปื้อนอยู่ สองช้อนเหมือนเดิม เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาเพิ่มความหวานนะคะ ถ้าเอาหวานแบบปกติอะค่ะ นี่จะใส่น้ำเชื่อมมาที่หนึ่งออนครึ่งเลยค่ะ ก็ใส่มาเลยนะคะ เต็ม เต็มถ้วยนี้หนึ่งออนครึ่ง แล้วเราก็เติมน้ำค่ะ ก็ถ้าหากว่าน้ำกาแฟเราร้อนมากนะคะ เราเติมน้ำแค่สักประมาณถึงเจ็ดออนก็พอนะคะ แต่ว่าถ้าเราดูแล้วน้ำเราไม่ร้อน คือถ้าน้ำเชื่อมเราเยอะพอค่ะ ใส่แปดออนก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็ใส่ลงมา ก็คืออย่าให้เลยแปดออนค่ะ ใส่มาประมาณนี้เจ็ดออนนะคะ จะได้แบบว่าไม่ไม่เหลวเกินไป นี่ก็คือ เนี่ยก็เติมน้ำมาอย่างที่บอกนะคะ เราเติมน้ำเปล่าเพื่อเป็นการที่ว่าลดความร้อนของน้ำกาแฟ ถ้าเราใช้น้ำกาแฟอย่างเดียวเลยอะค่ะ ถ้าเราใช้น้ำร้อนอย่างเดียวเลยอะค่ะ มันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวน้ำร้อนเกินไปแล้วเดี๋ยวพอเราปั่นนะคะ มันก็จะเหลวเกินไปนะคะ อันนี้นี่ก็เลยเป็นว่าเติมน้ำเปล่าเพื่อที่ว่าลดความร้อนของน้ำกาแฟนะคะ จะได้ไม่ละลายน้ำแข็งมากเกินไป แค่นี้ค่ะเสร็จแล้ว อเมริกาโน่ก็ง่ายๆแบบนี้เลย ไม่ต้องใส่ผงปั่นนะคะ ท่านที่มีผงปั่นอยู่ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้มีนม เสร็จแล้วเราก็ ใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะ นี่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ยี่สิบห้า วิ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เทได้เลยค่ะ จริงๆบอกว่าอเมริกาโน่เขาจะมีความแบบฟองเยอะนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ อเมริกาโน่ปั่นค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน อืม ก็ได้เป็นกาแฟดำ แบบหวานๆเข้มๆนะคะนี่ว่าก็ก็โอเคนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูคาปูชิโน่กันบ้างค่ะ ธรรมดาเมนูคาปูชิโน่เย็นเราจะมีฟองนมด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าทีนี้พอเป็นเมนูปั่นนะคะ เราจะไม่ได้ใส่ฟองนมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำให้กาแฟค่ะ เขามีความมันมากขึ้น โดยที่เราจะเพิ่มนมลงไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่านี่จะทำยังไง น้ำสามออนนะคะ แล้วก็ใส่กาแฟสองช้อนเหมือนเดิมค่ะ ต้องบอกว่าสองช้อนนี้ก็คือเรียกว่าร้อน เอ้ย เรียกว่าเย็นกับปั่นนี่คือได้เลยนะคะเนี่ย ใช้แค่นี้ปริมาณเท่ากันได้เลยค่ะ นมผสมนะคะ เนี่ยใส่นมผสมมาที่สองออนครึ่งนะคะสองออนครึ่งก็คือ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ก็เป็นนมข้นหวาน ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ แล้วก็นมข้นจืด ยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ สองออนครึ่ง อ่า เมื่อกี้ออนครึ่งนะคะ อันนี้อีก ออนหนึ่งเป็นสองออนครึ่ง แล้วเราก็จะเติมนมสดค่ะมาหนึ่งออนนะคะ อันนี้คือการเพิ่มความมันของคาปูชิโน่ เอาแค่หนึ่งออนพอนะคะ หนึ่งออน เรียบร้อยค่ะ เราก็ใส่โถปั่นได้เลย แล้วก็ถ้าร้านที่มีผงปั่นอยู่ก็ใส่ผงปั่นค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ หนึ่งช้อนเหมือนเดิม น้ำแข็งหนึ่งแก้วนะคะ หนึ่งแก้วใส่ลงไปเลย ปิดฝา กดที่มิลเชคนะคะ ก็คือ ยี่สิบห้า วินาที ก็ง่ายๆแบบนี้ อ่า เทลงมาเลย เห็นไหมคะ แค่นี้เองค่ะ คาปูปั่นเรียบร้อยแล้ว อืม ความแตกต่างของคาปูนะคะ กับเอสเพรสโซ่คือเขาจะมีความกลมกล่อมขึ้น มีความมัน มีความนุ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบหวานมันมากนะคะ ก็เนี่ยว่าคาปูปั่นก็คือดื่มสบายๆอะค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเข้มมาก แล้วก็หวานมาก กำลังกลมกล่อม อ่า ต่อไปเมนูลาเต้ปั่นค่ะ ลาเต้ปั่นก็เนี่ยก็จะใส่น้ำร้อนมานะคะ สองออน เสร็จแล้วก็กาแฟค่ะ กาแฟสองช้อนนะคะ เหมือนเดิม ใส่แล้วสองช้อน นิดนึง สอง คนให้เข้ากัน นมผสม สองออนครึ่งค่ะ หวานปกตินะคะ สองออนครึ่งก็คือข้นหวาน ห้าสิบมิลลิลิตร ข้นจืด ยี่สิบห้ามิลลิลิตร อ่ะ ใส่มาเลย สองออนครึ่ง อันนี้หนึ่งครึ่ง อันนี้หนึ่งออน พอเป็นลาเต้เราต้องการความนุ่มนะคะ เพราะว่าก็คือจะเป็นกาแฟนม เพราะฉะนั้นเราจะใส่นมสดเพิ่มขึ้นมา สองออนค่ะ อ่า นมสดนะคะ สองออน ใส่ลงมา คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วค่ะ ลาเต้ปั่น อ่า ง่ายไหมคะ แล้วเราก็ใส่แก้ว จริงๆ ถ้าเข้าใจทริคของเมนูแต่ละเมนูอะค่ะ เราก็จะสามารถที่จะแบบว่าปรับให้ได้รสชาติแบบเมนูที่เราต้องการได้ง่ายๆเลยนะคะ ผงปั่นค่ะ หนึ่งช้อน ก็คือถ้าร้านไหนใช้ก็ใส่ ไม่ใช้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ เท่านั้นเอง แล้วก็น้ำแข็งหนึ่งแก้ว ใส่ลงไป เห็นไหมคะว่าพอเครื่องปั่นแบบของเรากำลังดีอะค่ะ คือไม่ต้องอะไรมากเลยปล่อยเขาเลยค่ะ แล้วเราก็ได้มาเป็นน้ำแข็งแบบว่าเนียนๆกริบๆแบบนี้เลย นี่ อ่า เรียบร้อย กาแฟปั่นลาเต้ค่ะ อืม ลาเต้ก็นุ่มนะคะ ไม่สูตรนี้ไม่ได้หวานเจี๊ยบนะ คือก็ได้ก็เป็นกาแฟเข้มแต่ไม่ได้เข้มแบบคาปูกับเอสเปรสโซ่นะคะ อันนี้เขาจะมีความแบบมันนุ่มนะคะ หวานแบบหวานเบาๆ หวานกำลังดี ไม่ได้แบบหวานมาก อ่า แต่ไม่ได้แบบว่าไม่หวานนะหวาน แต่ว่าหวานกำลังดี อ่า เดี๋ยวนี้ เมนูต่อไปก็เป็นมอคค่าปั่นค่ะ มอคค่า เดี๋ยวเรามาทำน้ำกาแฟ ใส่น้ำสามออนซ์นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ กาแฟสองช้อน มอคค่าเป็นกาแฟที่จะต้องมีโกโก้หรือช็อกโกแลตผสมด้วยนะคะ นี่ก็เลยใช้เป็นตัวผงโกโก้ของเราค่ะ มาเพิ่มความเข้มของโกโก้นะคะ ก็จะใส่โกโก้มาประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ให้เข้มๆหน่อย อ่า เอาหนึ่งช้อนพอดีพอดีแบบนี้เท่ากันนะคะ ก็เลยจะกลายเป็นกาแฟสอง โกโก้หนึ่ง คนให้เข้ากันค่ะ ถ้าใครใช้โกโก้แบบยี่ห้ออะไรอยู่ก็ลองปรับดูได้นะคะ ลองปรับสูตรดู อันนี้คือเน่ใช้เป็นของ Oriental Coffee โกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มาเป็นนมผสมค่ะ สองออนครึ่งนะคะ ก็คือนมข้นหวาน ห้าสิบมิลลิลิตร นมข้นจืด ยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ก็จำง่ายๆค่ะ สูตรเราจะจำง่ายๆอย่างนี้แหละ อ่า แค่นี้เอง เรียบร้อยแล้วค่ะมอคค่าปั่นเราคือแค่นี้จบเลยนะคะ แล้วก็ใส่ปั่นได้เลยค่ะ เพิ่มผงปั่นนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ หนึ่งช้อน แล้วก็น้ำแข็ง หนึ่งแก้ว ยี่สิบห้าวินาทีเหมือนเดิม มอคค่าปั่นค่ะ ชิม อืม อืมอืมอืม อันนี้โอเคเลย เพราะว่าเขามีความกาแฟ มีความโกโก้นะคะ แล้วก็หวานกำลังดี อืม มอคค่าปั่น โอเคเลยค่ะ คือหอมโกโก้ขึ้นมาเลย ค่ะ ก็เน่มาแชร์ให้แล้วนะคะสำหรับสูตร เก้าสิบหก ออนซ์ค่ะ ถ้าเราจะเอากาแฟสำเร็จรูป แต่ว่าวันนี้เราใช้เนสกาแฟนะคะ มาทำเป็นเมนูกาแฟสด และเป็นเมนูปั่นด้วยนะคะ ก็เน่มาแชร์ง่ายๆแบบนี้ละค่ะ สูตรก็น่าจะเข้าใจง่ายๆนะคะ ถ้าดูแล้วชอบหรือไม่ชอบก็มาคอมเมนต์ข้างล่างได้ค่ะ หรือว่าอยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติม อยากจะให้เน่มาแชร์เรื่องราวอะไร ก็มาคอมเมนต์เอาไว้นะคะ เดี๋ยวเน่ก็คือจะหาความรู้มาแชร์ให้ค่ะ ถ้าคิดว่าชอบก็ช่วยกดไลค์แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงานค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆเข้ามาอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ